เหตุผลที่ผมพาเพื่อนๆทุกคนมาที่นี่เพราะว่า Mont Saint Michel อ่ะมีความคาบเกี่ยวกับเสื้อผ้าของ French Workwear ด้วยครับโอ้ ว้าวห้องนี้สวยดูดิ บรรยากาศแบบบางคนบอกว่าเหมือน เดินใน ฉากหนังของแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้ โอ้สวยมาก ยิ่งใครที่ชอบแบบ French Workwear หรือว่าชอบของเก่าอะไรเงี้ยผมว่าที่นี่เป็นที่ที่น่าสนใจอีกที่หนึ่ง ว่าแต่ เฮียกูมาทันปะวะเนี่ย โอเคครับก็ กินอะไรดีอ่ะอืม อันนี้ก็ยังไม่เปิด ก็จะมีอันนี้โคลัมบัส คาเฟ่ คนแบบลืมล่ำ มีแซนด์วิชมี กาแฟ เดี๋ยวมีน้ำเปล่าก่อนเลย sorry อืม เอาไปสักสองขวด ราคา ประมาณหนึ่งยู คือเมื่อกี้มีแอบมีปัญหานิดนึงด้วยพอ ซื้อ เอส ดี card มาแต่ว่า ซื้อร้านเดียวกันเลยนะแผงเดียวกันเลยดึงดึงออกจากชั้นเดียวกันเลยปรากฏใช้ไม่ได้ โคตรเซ็งเลยอะ ถ้างั้นเช้าจัดนี่ดีกว่า แซนด์วิช เราไปทูน่าไหม อืมน่าสนใจเนาะ แต่เขาก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะโอเคก็ถึงเวลาขึ้นรถแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้กินบนรถ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่จอดรถบัสแล้วนะฮะก็ มันจะมี shuttle bus ที่เข้าไปส่งข้างในอีก น่าจะสักประมาณไม่รู้สิ คงไม่ไกลเขาบอกว่าถ้าเดินก็สี่สิบนาทีแต่ว่า ด้วยความที่รถที่จะต้องกลับไปอ่ะ นัดตอนสี่โมงก็คือเหลือเวลาประมาณสามชั่วโมงครึ่ง <laughs> ที่จะได้อยู่ในนั้นก็เลยอาจจะนั่งรถ shuttle bus เข้าไปก่อนจริงแอบอยากเดินเหมือนกัน แต่ว่ากลัวใช้เวลาข้างในไม่ทัน ก็เลยเดี๋ยวนั่ง shuttle แล้วก็ถ้าเสร็จเร็วอาจจะ ขากลับอาจจะเดินออกมาจะได้ดูบรรยากาศระหว่างทางด้วยว่า ระหว่างทางของการเดิน ไป Le Mont Saint-Michel จะเป็นยังไง ไปเดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศในรถบัสกัน ก็นั่นแหละครับ ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือมงเซนมิเชลครับ จริงๆมงเซนมิเชลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่คนมาเยอะที่สุดอันดับ สาม ของประเทศฝรั่งเศสเลยนะครับรองจากหอไอเฟล แล้วก็พระราชวังแวร์ซายน์เหตุผลที่ผมพาเพื่อนๆทุกคนมาที่นี่เพราะว่ามงเซนมิเชลมีความคาบเกี่ยวกับเสื้อผ้าของ French Workwear ด้วยครับ ถ้าหลายๆท่านที่เล่น French Workwear อยู่แล้วเนี่ยก็ต้องเคยเห็นภาพป้ายป้ายนี้กันมาบ้าง นั่นแหละฮะ ก็ Le Mont Saint Michel ก็ถือว่าเป็นหนึ่งแบรนด์ French Workwear ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก นั่นคือเหตุผลที่ผมพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาดูของจริงว่าบรรยากาศข้างในของ Mont Saint Michel เนี่ยจะเป็นยังไง ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ก็เข้ามาด้านในแล้วนะครับ จริงๆคนก็ พลุกพล่านอยู่นะครับ บรรยากาศข้างในก็โห ดูดิ ก็จะมีร้านค้าต่างๆด้วยเนาะ อ๋อ <laughs> บรรยากาศเหมือนอยู่ในแบบพวกฉากหนังฮอลลีวูดอะ ดูดิ แต่นี่คือของจริงนะครับ เท่าที่ผมอ่านมาเขาบอกว่าที่เนี่ยจริงๆเป็น สถานที่หนึ่งที่รวมแบบ สถาปัตยกรรมในหลายยุคหลายสมัยมากๆ เพราะว่ามันมีการสร้างทับกัน หลายครั้งอะไรเงี้ย นะฮะ ก็จะเห็นแบบ สถาปัตยกรรมอย่างเงี้ย สวยๆมากมายเต็มไปหมด อืม มีร้านขายซูวีเนียร์ด้วย จริงๆในนี้ก็จะมีร้านค้ามากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ มีร้านอาหาร ร้านซูวีเนียร์ มีโรงแรม นี่แล้วก็มีร้านเสื้อผ้าด้วย โอ้ ดูคนเยอะเหมือนกันนะ ดูดิ ดูบรรยากาศในเมืองอ่ะ น่ารักดีนะ เป็นสถานที่ที่เก่าจริงๆ เนาะ จริงๆ Le Mont Saint-Michel เนี่ยมีประวัติที่ยาวนาน ถ้าอยากฟังประวัติศาสตร์เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
มหาวิหารมองเซมิเชลที่เมืองมองแคว้นนอร์มังดี ประเทศฝรั่งเศส ตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำคูเอโนะ ตามบันทึกในมหาวิหารได้กล่าวไว้ว่า เริ่มแรกเดิมทีที่นี่เป็นเพียงโบสถ์เล็กๆ สร้างขึ้นโดยบิชอปอูแบร์ในปีคศเจ็ดร้อยแปด พอได้รับนิมิตจากอัครเทวดาเซนต์มิคาเอล จนมาถึงในยุคกลาง มองเซนต์มิเชลได้กลายเป็นสถานที่แสวงบุญที่สำคัญ และสามารถต้านทานการโจมตีหลายครั้งในช่วงสงครามร้อยปี และในเวลานั้นรู้จักกันในฐานะป้อมปราการที่ไม่เคยพ่ายแพ้ ที่ยับยั้งการโจมตีของอังกฤษได้ ในช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศส ได้ถูกเปลี่ยนมาใช้เป็นเรือนจำ กักขังนักโทษทางการเมืองจนถึงศตวรรษที่ สิบเก้า และในช่วงเวลาเดียวกันนั้น การบูรณะก็เริ่มขึ้นในศตวรรษนั้นเช่นกัน นำไปสู่การได้รับยกย่องให้เป็นมรดกโลกของยูเนสโกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า จนถึงปัจจุบัน สถานที่แห่งนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายล้านคนในแต่ละปี ที่เข้ามาชมและสัมผัสประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมที่งดงาม Le Mont Saint-Michel อนุสาวรีย์ที่ยืนหยัดผ่านการทดสอบของกาลเวลา และยังคงเป็นพยานแห่งอดีตที่สำคัญของฝรั่งเศสจนถึงปัจจุบัน
ก็นักท่องเที่ยวมากมายนะครับหลากหลาย ชาติแต่ส่วนมากไม่ค่อยเห็นคนเอเชียเท่าไหร่ บรรยากาศแบบบางคนบอกว่าเหมือน เดินใน ฉากหนังของแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ยครับ เออเพราะว่าพวกโคมไฟต่างๆสถานที่ต่างๆมันเก่าจริงๆอืม ไป ว้าวข้างในเป็นโบสถ์ไปดูข้างในกันครับ นี่ถือว่าเป็นบรรยากาศภายในนะครับ ผมอาจจะพูดเบาหน่อย แต่อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นเหมือนกัน เราก็เข้ามา ข้างในตัวปราสาทแล้วนะฮะ เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> โอ้ ช่องแสงดูสิ จริงๆอ่าวเนี่ยรวมถึงตัวมงเซนมิเชลเองก็ถือว่าเป็น มรดกโลกแล้วครับ อืม ก็เป็นอ่าวที่กว้าง แล้วตรงนี้ก็จะเห็นวิวแบบคน ข้างล่างเดินเข้ามา แล้วก็มีสะพานที่ยาวทอด อืม ว้าว ตอนนี้เข้าอยู่ข้างในแล้วนะครับ โอ้โห ข้างในโบสถ์ยังสวย โอ้โหสวย ดูดิทุกคน โอ้สวยมาก สวยเนาะ แล้วมันสูงมากอะดูดิ detail มากเลยอะแล้วแสงมันกระทบอะ เออ ถ้าใครมีโอกาส อยากให้ลองมามาเที่ยวดูนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่เที่ยวแล้วกันเนาะ แล้วก็ยิ่งใครที่ชอบแบบ French workwear หรือว่าชอบของเก่าอะไรเงี้ย ผมว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่น่าสนใจอีกที่หนึ่ง แต่ทุกคนสงสัยไหมว่า เอ้า แล้ว Le Mont Saint-Michel กับเซนต์มิเชลมันคาบเกี่ยวกันยังไง ไป เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
Le Mont Saint-Michel ไม่ได้เป็นเพียงป้อมปราการหรือสถานที่ทางประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่ก็ยังเป็นชื่อของแบรนด์เสื้อผ้าที่มีชื่อเสียงในประเทศฝรั่งเศสอีกด้วย แบรนด์ Le Mont Saint-Michel ก่อตั้งขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยเฮนรี่ อาเรียส และหลุยส์ อาเรียส สองพี่น้องที่เริ่มต้นธุรกิจผลิตเสื้อผ้า workwear ในหมู่บ้านพอนเทซันใกล้กับ Le Mont Saint-Michel แบรนด์นี้เริ่มต้นการผลิตเสื้อผ้าทำงานสำหรับเกษตรกรและคนงานในแคว้นบริทานี โดยมีชื่อเสียงในเรื่องความทนทานและคุณภาพสูง ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ แบรนด์ได้ขยายการผลิตและกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง แบรนด์ Le Mont Saint-Michel ใช้เทคนิคการตลาดที่น่าสนใจ เช่น การทำโฆษณาขนาดใหญ่บนกำแพง และรถโฆษณา ซึ่งช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ แต่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า แบรนด์ประสบปัญหาทางการเงินและประกาศล้มละลาย อย่างไรก็ตาม อเล็กซานเดอร์ มิลาน ได้เข้าซื้อกิจการในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และฟื้นฟูแบรนด์ให้กลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้ง โดยยังรักษามรดกและความทันสมัยให้กับแบรนด์
จริงๆห้องนี้ก็จะเป็นห้องขาย souvenir นะครับของที่ระลึกต่างๆ จริงๆผมแอบซื้อของที่ระลึกไปให้เพื่อนๆด้วยเนาะก็เดี๋ยวไว้ชมท้ายคลิปแล้วกันว่าโอ้ว่ากิจกรรมเป็นยังไงเนาะโอ้ห้องนี้สวยดูดิโอ้สวยมากอะโคตรสวยอะดูดิไปไปดูบรรยากาศกันดีกว่านี่ก็ถือว่าเป็นเหมือนลอกที่ให้คนแบบเข้าไปวิ่งข้างในนะครับก็ผมคิดว่าในสมัยนั้นนะมันน่าจะเป็นแบบเทคโนโลยีแล้วแหละ ที่แบบสามารถเอาของขึ้นมาจากทุ่นแรงเนาะเอาของจากที่ต่ำขึ้นมาที่สูงได้ ก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งแล้วกันเนาะที่ยังคงอยู่ให้เห็น อืมไปเราไปดูโซนอื่นๆต่อจริงๆที่นี่นี่อายุร่วมพันปีนะ แต่ว่าก็ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่มากๆเลยทุกคนดูดิ รายละเอียดเหล่านี้สวยมากเลยเนาะอืม ว้าว ปัจจุบันก็ยังมีนะครับ Le Mont Saint-Michel นี่ไง โอ้แล้วก็มีเสื้อคอกลมด้วย โอ้น่าสนใจนะครับ ในนี้มีของที่ระลึกมากมายเลย แต่ว่าจริงๆผมซื้อของที่ระลึกไปฝากเพื่อนๆแล้ว เป็นอะไร จะได้ยังไง ฝากติดตามด้วยนะครับ ท้ายคลิปเดี๋ยวเจอกัน ก็นั่นแหละครับ เป็นบรรยากาศทั้งหมดที่ผมพาเพื่อนๆทุกคนมาดู Mont Saint-Michel นะฮะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมตาม memoriesbrand มีความคิดเห็นยังไง อยากให้ไปที่ไหน คอมเมนต์บอกผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมสุดท้ายคือเข้าไปเช็คสินค้าใหม่ หน้าร้านเราลงของใหม่ทุกวันศุกร์ส่วนออนไลน์เราลงสินค้าใหม่ทุกวันจันทร์นะครับ แล้วก็สุดท้ายสุดท้าย อย่าลืมท้ายคลิปมีของรางวัลแจกเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมเต๋าขอบคุณที่ดูถึงนี้ สวัสดีครับ
นี่ครับนี่ก็เป็นของฝากที่ผมตั้งใจซื้อมาฝากเพื่อนครับก็ซื้อมาฝากผู้ชมนะครับก็ เป็นโปสการ์ดครับเป็นโปสการ์ดราคาไม่ได้อาจจะไม่ได้สูงอะไรมากมายแต่ว่าตั้งใจซื้อมาให้ครับซึ่งประวัติของตัวโปสการ์ดเนี่ยภาพนี้ถูกวาดโดยจอร์จ อเดอมาบูเอในปี หนึ่งแปดสี่แปด ครับ จากภาพเนี่ยเขาอาจจะดูเหมือนเป็นจิตรกรเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบสถาปัตยกรรมมาก เขาเดินทางครับเดินทางไปในหลายที่มากๆแล้วก็ไปค้นคว้าหาสถานที่ต่างๆในปี หนึ่งแปดสี่หนึ่ง เนี่ยเขาได้ร่วมเดินทางกับเพื่อนที่เป็นนักโบราณคดีของเขา เดินไปทั่วทุกสายของนอร์มังดีเลยครับเพื่อมาวิเคราะห์งานในสถาปัตยกรรมของตัวเองจนมาเจอที่นี่ครับ Le Mont Saint-Michel ซึ่งทักษะของภาพนี้ก็ใช้เหมือนลักษณะงานพิมพ์ภาพจากภาพพิมพ์หินครับก็เป็นลักษณะการผลิตซ้ำในงานศิลปะช่วงสมัยโบราณครับ ก็พอผมเดินผ่านจากร้าน souvenir ก็เลยคิดถึงเพื่อนๆครับก็เลยอยากจะซื้อมา แบ่งให้เพื่อนๆได้เห็นภาพภาพนี้กติกาก็ง่ายๆครับแค่ลูกค้าท่านใดก็ตามที่ซื้อ French Workwear จาก memoriesbrand ลำดับที่หนึ่งกับลำดับที่สองหน้าร้านนะครับแล้วก็ลำดับที่สามกับลำดับที่สี่ในร้านค้าออนไลน์ใน ไอ จี ของเราแล้วก็บอกว่า ดูคลิปนี้มาแล้วก็ชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะมอบสิ่งนี้ให้ครับกิจกรรมก็ประมาณนี้ครับอาจจะแบบไม่ได้มีมูลค่าสูงอะไรแต่ก็ตั้งใจให้จริงๆครับก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันเนาะโอเคว่าใครจะได้ไปโอเคครับยังไงก็อย่าลืมบอกทีมงานบอกแอดมินด้วยนะครับว่าแบบเออเราดูคลิปมาอะไรเงี้ยแล้วก็เอฟเสื้อฝรั่งเศสไปอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งไปว่าคุณได้ลำดับที่เท่าไหร่เนาะก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ว่าแต่ เนี่ยกูมาทันปะวะเนี่ย แม่งเอ้ย เขานัดสามโมงครึ่งที่สามโมงสามสองอะ เชี่ยแล้วนู่นน่ะรถจอดอยู่นู่นอะนู่นอะต้องนั่งบัสอีก ไป ไม่รู้เขาจะรอไหม ถ้าไม่รอนี่พะโล้เลยนะ พะโล้เยี่ยมเมย แล้วแถวรอขึ้นรถบัสดูดิ โอ้ยาวโคตร เป็นกำลังใจด้วยครับไป